สวัสดีค่ะพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินของเฮานะคะ ตอนนี้ก็พระเอกนางเอกก็มารวมตัวกันแล้วนะคะ พี่น้องขา ฮอดแล้ว แม่ยายดอนพาลูกพาเต้ามารวมตัวแล้ว เอาแม่ยายดอนอิหยังมาแดงจึ่งขึ่งแท้นั่นน่ะ
พระเอกโก้เพิ่นซื้อลูกชิ้น
โอ้ พระเอกโก้เพิ่นซื้อลูกชิ้นมา สวัสดีน้องฟิล์ม พระเอกโก้ น้องนุ่น น้องต่อ อาจารย์ น้องไฮ แล้วก็หนูอ้อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านไหนทำไมเขาเปิดแต่เช้าจัง
<laughs> ทักทายพี่น้องค่ะ ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาเกือบครบทุกคนแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เอาไปก่อน กินข้าว สวัสดีน้องโอเอะค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ทางนี้กับลูกๆก็กำลังพากันกินข้าวกินน้ำนะครับพี่น้องค่ะ
สวยสวยสวย
ทางเวทีก็เยอะแยะนะครับพี่น้องเนาะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว โอ้ ฮักกะเห็น
สวัสดีครับ
ครับ ไปไสมาคือฮักกะเห็น
ตัดหญ้าบ้านสามหลังมา
เฮ้ย ตัดหญ้าบ้านสามหลัง
ครับ
สะเพาะบ่เห็น สะเพาะเห็นพ่อไส้ผู้เดียว ตักไงตักไงอยู่ผู้เดียวไหม มื้อเช้าไหม บ่มีผู้ซอยเพิ่นติ
เออ งมๆ เศร้าๆ อยู่นั่น
งมๆ เศร้าๆ อยู่ผู้เดียวเพิ่น เออ แฮงเฒ่าแฮงอันงมเศร้าติ
<laughs>
เศร้าหน้าเศร้าหลังนี่แหละ
เออ
บ่เศร้าก็บ่แล้วเด้ รอลูกดู
เออ คันเศร้า เศร้า เศร้าให้เศร้าแถวๆ นี้เด้อ อย่าไปเศร้าแถวท่าพระเด้
เออ โอ้ย อย่าว่าเถอะเว้ย
มันเป็นหยังคือลามไปเด้อ
บ่ฮอดท่าพระดอก เอาแถวนี้ก็ได้ดอก
เสี่ยออกท่าพระ เออ นะ คือลามติ
ครับ
ลามว่าแม่นแตน
ลามไปหมดแล้ว
เออ แถวนี้ก็พอติ
นี่ใกล้ๆ นี่ก็พอแล้วนี่
ใส่ โอ้ เดี๋ยวนี้ก็มีบ่แถวนี้
บ่แม่น หมายถึงว่าล้อมอมแอมล้อนี้
เอาบ่ โอ้ นางเอก นางเอกคือบ่มาทักทายพระเอกวะ อันละคือบ่ทักทายพระเอก
เอาละ มาพี่หันกล้อง
จะได้บอกให้หันกล้องมาพี่ เอ้า นางเอกเจ็บท้องไปดูแลนางเอกบ่ล่ะ
ฮะ
เออ
โอ้
ว่านางเอกเจ็บท้องได้ไปดูแลเขาบ่
โอกาสเบิ่งห่าง
ๆ อย่างห่วง
ๆ เออ
ออกกำลังกายหลายเลยเจ็บท้อง
เบิ่งห่างๆ เดี๋ยว
เขาเอิ้นว่าเล่นท่า เล่นท่าหลายนะ
เดี๋ยวมันเดือดนั่นครับ
เว้าคือคักเนาะ เว้าคือหลายเนาะ
อยู่ห่าง
โอ้ เอา มันหมาน <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเดินมาฝั่งนี้ต่อค่ะพี่น้องค่ะ ฮัลโหล เอาคือเป็นตาหลอดอยู่บ่ลูก เป็นตาวิดมื้อวิดเว็นนำเขาบ่
เจ็บคิงค่ะ
เออ ไข้ละเจ็บคิงละบาด เจเปอร์ ว้าวว้าวว้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นอนรอ
เตรียมรอซ้อม เตรียมตัวรอซ้อม หนูรอซ้อมทำไมหนูนอนเหมือนหนูป่วยเลยลูก คนอื่นเขานอนรอซ้อมอยู่ แต่ทำไมหนูถึงนอนเหมือนคนป่วยเลยอ่ะ เออ
ปวดเอวค่ะ
เหมือนคนโซเลยนะ บรรยากาศดีๆเนาะ อยู่นี่เนาะ มันลมวือๆมาแหมอัน ลมวือๆมาดีๆยังวะ ลมโกกดีคักคือหยังนี่ จ๊ะเอ๋ กินข้าว ค่ะ ค่ะ เอามื้อนี้คือหน้าแดงแท้น้องอ้ำ มันน่าสิเข้าฝ้าติลูก
ใต้ตาดำ
หืม
ใต้ตามันสีดำ
ใต้ตาดำ มันก็เลยแหล่ เอ้ย มันก็เลยแดง
บ่ ก็เลยเอาลิปทาใต้ไว้บ่ให้มัน
อ๋อ กับข้าวอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
แม่ยายเจ้ยเฮ็ดใส่ เขาเอิ้นว่าใส่ใจ หวัดดี ทำไมมืดจังเลย ฝั่งนี้มืดมากเลย เอาฝั่งนี้มืดมาก เออ เห็นหน้าแล้วลูก เห็นหน้าแล้ว กินข้าวค่ะ กินแล้วก็สิได้ซ้อมเนาะ
แม่นค่ะ
นะคะ น้อง
ข้าวอร่อยมากเลย
ซีซี ข้าวอร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ ทำด้วยใจ ฮะ อิหยังก่อ คันว่า
คันว่าสิทักทายพระเอก พระเอกก็บ่สนใจเนาะ
เอา คือเป็นแนวนั้น
อิหยังนะ
น้อยใจพระเอกบ่นี่
บ่รู้จักเขาบ่สนใจเนาะ
โอ้ย พระเอกบ่สนใจน้อง เดี๋ยวสิไปบอกพระเอกอยู่ พระเอกเป็นหยังคือบ่สนใจน้อง ว่าน้องอุตส่าห์สิทักทาย ย่างไปก็เลยบ่ได้ทักทายซ้ำติ
แม่น
โอ้ยเนาะ
เขางอนหรือเปล่า
เขางอนหลาย
งอนหยังล่ะ เขางอนหลายอีหยังล่ะ ฮะ เขางอนอีหยังกัน พากันไปงอนอีหยังกัน ไปเคลียร์กันให้ลงตัวเด้อ
เขาเจ้าเคยบล็อกเฟซหนูแล้ว เขาเจ้าก็แก้บล็อกหนูก็แอดหนูมาใหม่เนาะ
<laughs> มีฮอดความจริง
มีการแอดหนูมาใหม่พร้อมเนาะ
มีการแอดมาใหม่พร้อม หนูรับบ่บัดนี้
รับค่ะ
ละ เอ้า
คือบ่ถาม
หนูคือบ่เล่นโตแน่ หนูคือบ่เล่นโตแน่ ทำท่าอย่ารับแหม
เล่นบ่เป็น
เอา
มีแต่หนูสิคุบอย่างเดียว
โอ๊ย
บ่เคยเล่นโตค่ะ เห็นหยังหนูคุบอย่างเดียวเลย
โอ้ โอ้ย โอ้ยเนาะ เมื่อยนำเด้ โอ้ แบบ
สายคุบเนาะ
แบบนี้ก็มีเนาะ แบบนี้ก็มีเนาะ ได้นะ แบบนี้ก็ได้เหรอ
หนูเห็นผู้ชายหนูบ่เคยเขินค่ะ หนูแล่นคุบอย่างเดียวค่ะ
เอาระวังเขาคุบเอาเด้อ ระวังเขาคุบเอาเด้อ
บ่ หนูบ่มักให้ผู้หญิงคุบ
อีนี่นะสิคุบ
เอา
บรรยากาศนะคะ ความอบอุ่น ลูกๆ กำลังกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ กินแล้วก็สิพากันซ้อม แม่ซี่ ฟ้าวสัน หมู่สิพาซ้อม เอา นอนก็กินบ่ เดี๋ยวนี้จังสิอิ่ม โอ้ เพิ่นปล่อยให้ไปนอนตั้งแต่ 5 ทุ่มพุ้นว่าแม่นติ นั่น เวลานอนบ่นอนเนาะ เวลานอนบ่นอนก็จั่งซี้ล่ะ ไปละ ไปละ ไปหาอันผู้บ่าวก่อน หาพระเอกก่อน ไปแล้ว พระเอกก็ไปแล้ว ผู้สาวขายได้บ่คันนี่ มาฮ้อนแท้วัดนี่ เต้าเงาะ เบ้ย มื้อนี้เต้าเงาะ เป้ยขึ้นแล้วก็เอาสเปรย์ฉีดนี่ เฮ็ดเป็นกระบังนี่ อุ้ย สวยเด้อ
เดี๋ยวออกงานก่อน
ออกงานก่อนอะไร
ได้ไปนู่น ออกวง
ออกวงก่อน
เต้าเงาะแล้วเหรอ แม่เปลี่ยนชื่อหนูเหรอ
เปลี่ยนชื่อแล้ว ให้เป็นเต้าเงาะแล้ว เหมือนเขาพูดแหละ เต้าเงาะจริงๆ เงาะมากเลย
เต้าเงาะเพชรลำเพลิน
เงาะมากเลย เต้าเงาะเพชรลำเพลิน มีฮอดเต้าเงาะเด้อเดี๋ยวนี้เพชรลำเพลินน่ะ
แม่นค่ะ เนาะ
อะไร ทำอะไรเนี่ย
กินแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานที่ไหน อันนี้เขาเรียกพะแนง
เออ แกงพะแนงนะคะ
มันไม่เขียวสักหน่อยเลย
แต่หนูเอาแต่น้ำมันนะ เพราะหนูกินกับมะเขือไม่เป็น
หืม
กินน้ำมะเขือไม่เป็น หนูก็เลยเอาแต่น้ำ
อ๋อ โอ๊ย อย่ามาจับพุงจับท้องแม่ น่าอร่อยจังเลย สวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ กินคือคนป่วยนี่ค่ะ มื้อนี้
ข้อยว่า อัน ไอ้น้องคนนั้นคือคนป่วยกว่า นอนอยู่หั่นชื่อหยังก่อ
ผู้ใดอะ
อันตัวน้อยๆ แหม จูเนียร์ มันคือคนป่วยนี่แหละ มันนอน <laughs> ข้อยจนหัว
เจ็บคิงบ่ไหวมื้อนี้
เอา คือว่าเจ็บคิงแนวนั้น
เจ็บเบิ่งแต่เสียงมาไปแล้ว ไอแตก
สู้สู้
สู้เหมือนเดิม
สู้เหมือนเดิม
เห็นหน้าพระเอกนี่ก็เซาไข้แล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
พูนไปแล่นอ้อมบ้านแพงพูน
โอ้ยเนาะ
อันสิพยายามจะหยังพูนไป
กระเทินให้เจ้าคือบ่เอาถ่ายรูปหน้าพระเอกนิกมาวางไว้อยู่ในนี่แล้วก็จ้ำ
กินข้าวบ่ โอ้ย
นอกจากสิแซ่บ
หน้าเขาสิเสียตัวมันจะไปจ้ำจ้ำจ้ำมันไหนบ่ได้เด้
เอากระจ้ำกินเพื่อมันนัว
บ่ได้ บ่ได้
เว้าหยังเกรงใจแม่เขานำเด้อ
เอา
ลูกไผ่งาได้นี่ หยุด เต้า
นี่
เพิ่นจะอัดคลิปเสียงให้ผู้ลางคน
นี่ นี่
แน่ อีน้อย
นี่ บ่ มีหลักฐานแล้วนี่
ฮะ
เฮาทีมกันได้แม่เมื่อคืนนี่
บ่
เออ เฮาทีมกัน เฮาสิหยุมมันเด้
มีหลักฐานแล้วนี่ อยู่ในนี่ เดี๋ยวข้อยก็ลงไปนี่ เห็นเบิดแล้วนี่ เห็นเบิดแล้วนี่
เฮาทีมกันได้แม่ เฮาสิหยุมมันเด้เมื่อคืนนี่
เอาจ้าง 20 บาท เฮาสิปันกันคนละ 10 บาท
โอ้ย
อย่าเอา 10 บาทมาปันค่าปลาหมูและทอ บางคนก็ให้ 300 400 เจ้าจังมาหยุม
จ้าง 20 บาท ปันเอาผู้ละ 10 บาท
บ่แม่นจ้าง 200 เอาโลด จ้างแม่อันหยุมโตอยู่นั่น 500
เอ้ย นั่น นั่น เอา
ไปเอาน้ำร้อยเดียว
ก่อน ถ้าโอนเมื่อไหร่แล้วหยุมทันที
ข่อยเอาน้ำร้อยเดียวจะเอา
เนี่ย
400 เด้อแม่เป็นหยุมมัน
เอา เอา
ข่อยเอา 100 เดียวจะเอาสี่ไปเลย
ตอนนี้ตนอีสมัย
บ่เป็นหยัง
ติดคุกกินน้ำกันแม่นบ่
เออ
เขาบ่ได้ติดคุกได้แม่ เขาเสีย อย่างน้อยก็เสีย 500 ค่าทะเลาะวิวาท
ผมขอได้อยู่ครับ ผมขออยู่ ผมขอให้
ข้อยสิร้องเรียน ข้อยไปแจ้งความข้อหาทำลายร่างกาย
โอ้ย มึงสิกล้า มึงสิกล้าไปเพิ่นทำลายร่างกาย เดี๋ยวมึงสิบ่แล่นติ ฮะ ฮู้ว่าเพิ่นสิอันหยุมอยู่กะแล่นหนีติล่ะ
ระหว่างแม่ยายชากับข่อยผู้ใดสิแล่นเร็วกว่ากัน
<laughs> ท่านอีสมัยบ่ขาบักยาวๆ มันก็สิกาวลึบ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 
เจ้าฮู้จักบ่ ข้อยเคยแล่นหนีตำรวจมาก่อนเด้อ กับคนตีกันนั่น คนตีกันหน้าฮ้านข่อยแล่นเร็วคืออย่างนี้เด้
บ่ฮู้จักเด้อ แม่ยายชานี่ก็นักแล่น 4 คูณพันพุ้นเด้อนี่ บ่แม่น 4 คูณร้อยเด้อ 4 คูณพัน
พันกันไปแล่น
ลาววิ่งเปรี้ยวแหม
ครั้งแรก
ลาววิ่งเปรี้ยวแหม
แล่นตำ
แล่นไป
แล่นตำไปเบิด เอาแต่สิตำหยังก็ตำ ตัวมันอยากไปเนาะ
ตำรวจตีกันไหมแม่
แล้วตำรวจไม่ตีกัน
เอา
บ่อนคนตีกัน
ตำรวจตีกัน
ตำรวจตีกันนะ
ตำรวจก็สิตีกัน
หมอลำแถวๆ
เจ้าก็สร้างมาให้มันเว้าซะก่อนเนาะ
หมอลำแถวบ้านฉันคนตีกันเนาะ
เออ
หน้าหนาวเนาะ ผ้าพันคอแหม ฉันแล่นรีบออกมาหมู่เศร้าผ้าเช็ดหน้านำบ่ทัน
ตำรวจ
เศร้าผ้าพันคอนำบ่ทันเอา
ไปไงไซ ครับ กินข้าวแล้ว
เอาพี่น้องค่ะ ม่วนๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนเด้อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สู้แทนบ่
เออ